She doesn't want to leave. Oh help looks your bike Help me, please. <laughs> bon, I'll see you next week on Saturday at ten o'clock. <laughs> she doesn't want to leave. Okay. <laughs> she wants to be here. เมือ่อยค่ะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องไวค้ค่ะโอ้โลก w อา l see y o ก n e ส t week at 10 o อ l o เช็ดอุโคลกโอเคโอเคสดมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ her time is up she wants to stay she doesn't want to go come on boy o you have to go now i'll see you next week on Saturday at 10 o'clock เนี่ยกระบอกวันยยังยังไม่ได้กดเลยค่ะแป๊บนึ่งเลยวันไปโอเคไหมกดพร้อมกันนะคะโอเคทำให้เอาจริงนะคะวันชื่อชุยเอ๊ะเอิ้มนับถอยหลังหนึ่งถึงสิบดีกว่า xem xét xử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  xem seven six, seven. six. six. Five. five four three two one zero bye

บุ v e ุ o go อ o w ป o นบุญกดลีฟสิลูกปุ่มลีฟอยู่ไหนลูกลีฟเร็วฉ have to go now. Bye darling. ตายไหนน่ฉัน เมื่อยค่ะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องไว้ค่ะโอเคบายโอเค I see you next week b ายลกูก see you next week yeah see you next week <Okay. S 1> บนลูกเร็ว ครูต้องสอนบ้านอื่นต่อลูกบายบายลูกเกยวเกวบายกดสักทีลูกครูเบื่อลูกไม่ใช่เอาขาตั้งก๊อกมาก่อนโอเค she left she's just left <laughs> thank you bye boo.